ต่อไปจะเป็นวิธีการเพิ่มส่วนประกอบใหม่ที่ยังไม่มีอยู่ใน list นะครับ อย่างเช่นเราต้องการเพิ่มแบตเตอรี่เข้าไป เรา เข้ามาที่ Dashboard และเข้าไปที่คอมพิวเตอร์ เลือกคอมพิวเตอร์ที่ต้องการเพิ่ม มาที่ส่วนประกอบ เราต้องการเพิ่มแบตเตอรี่เข้าไป เราก็เลือกที่แบตเตอรี่ครับ ในส่วนตรงนี้มันไม่มีให้เลือก พอเรากดเพิ่ม มันจะขึ้น error ว่า please select a device เราจะเพิ่มเข้าไปไม่ได้นะครับ เรามาที่ตั้งค่าครับ แล้วไปที่ส่วนประกอบครับ เมื่อกี้เราต้องการเพิ่มแบตเตอรี่นะครับ กดไปที่แบตเตอรี่ครับ แล้วกดเพิ่มครับ ตั้งชื่อครับ ตั้งชื่อเสร็จแล้วก็เลือก ผู้ผลิตครับ ลอง search เข้าไปดูครับ ถ้าไม่มีเราก็เพิ่มไปได้นะครับ กดเพิ่มครับ เราก็ search เป็น RR ความจุ 7.5 ประเภท แล้วก็เพิ่มประเภทไปครับ เราก็เลือก 12 โวลต์ แล้วกดเพิ่มครับ 7.5 ไม่ได้เราเลือก 8 แล้วกัน กดเพิ่มครับ เพิ่มเสร็จแล้วก็กลับมาที่ แดชบอร์ด ไปที่คอมพิวเตอร์ เลือกคอมพิวเตอร์ ที่ต้องการเพิ่ม พอ มาที่หน้าส่วนประกอบ กดที่เพิ่มส่วนประกอบใหม่ เลือกแบตเตอรี่ แล้วก็เลือกส่วนประกอบใหม่ที่เรา เซตไว้ แบตเตอรี่ เลือกจำนวนที่จะเพิ่ม กดเพิ่มครับ แบตเตอรี่ ก็เป็นอันเสร็จครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้า